ไป นะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ หัวข้อที่ผมมาแบ่งปันในวันนี้จริงๆเลยก็คือ เป็นเรื่องของหนังเรื่องหนึ่งซึ่งหลายๆท่านอาจจะเคยดูแล้ว และหลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยดูและหลายๆท่านคงไม่รู้ว่าจะไปหาดูได้ที่ไหนและอย่างไรนะครับ หนังเรื่องนี้เราเห็นว่ามีพระสันตะปาปาสององค์ของเรานะครับ คือพระสันตะปาปาเบเนดิกต์และพระสันตะปาปาฟรังซิส แต่ทั้งสองคนนี้จริงๆแล้วเป็นดารานะครับ ไม่ได้เป็นตัวจริง นะครับ The Two Popes ชื่อหนังชื่อนี้เลยนะครับ The Two Popes ก็คือโป๊ปสององค์ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในพระศาสนจักรคาทอลิกปัจจุบันของเราคือมีพระสันตะปาปาสององค์พร้อมกันนะครับ คนหนึ่งพระสันตะปาปากิตติคุณ ก็เหมือนกับพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชายเราอะนะครับ มีพระคาร์ดินัลสองคนนะฮะ ทีนี้ The Two Popes เนี่ยเป็นหนังที่ถูกสร้าง ไม่ได้สร้างหนังที่ฉายตามโรงหนังทั่วไป แต่ฉายทางแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันที่ดูทีวีทางมือถืออินเทอร์เน็ต คือ Netflix นะฮะ เราจะเห็นว่ามีรางวัลเนี่ยได้รางวัลเต็มเลยนะครับ แล้วก็เข้าชิงลูกโลกทองคำด้วย หนังสร้างออกมาดีมาก ผมเลยอยากจะเชิญชวนดูหนังเรื่องนี้นะครับ ด้วยหลายๆเหตุผลด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค อันดับแรก เราว่าสองคนนี้คนไหนเป็นโป๊ปฟรังซิส <laughs> คนที่เขาเลือกมาเล่นเป็นพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยนะครับ เหมือนมาก เหมือนไป 90% นะครับ คล้ายกันมาก ถ้าเกิดดูในหนังนะครับ บางมุมอ่ะ หูยังกับคนเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นที่ชื่นชมกันมากเลยว่าหน้าแกเหมือนมากจริงๆนะฮะ ในขณะเดียวกันคนที่เล่นเป็นพระสันตะปาปาเบเนดิกต์เนี่ย จะเหมือนอยู่ประมาณ 70% คือเหมือนน้อยหน่อย แต่ก็พอเหมือนอยู่ ถือว่าหาคนได้ประมาณนี้ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ สองภาพนี้นะครับ ภาพหนึ่งเป็นภาพในหนัง อีกภาพหนึ่งเป็นภาพจริง นะครับ คือท่านทั้งสองเนี่ย ก็สนิทสนมรู้จักพบเจอกัน นะครับ อยู่นะครับ ก็จะมีเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งหนังก็จะเสริมเติมแต่งขึ้นไป เพื่อการสื่อสารและเล่าเรื่อง อย่างเช่น เมื่อโป๊ปเบเนดิกต์กับโป๊ปฟรังซิสเนี่ย พบกันในวันคริสต์มาสเนี่ย ท่านก็นั่งคุยกันธรรมดา แต่หนังก็อาจจะเพิ่มว่าท่านน่ะนั่งดูบอลด้วยกัน เชียร์บอลด้วยกัน เพราะว่าปีนั้นน่ะเยอรมันแข่งกับอาร์เจนตินาพอดีนะครับ พอเชียร์บอลกันนั่งเชียร์บอลกันสองคนก็ไม่ถึงขนาดนี้นะฮะ จริงๆแล้วก็คือจะเหมือนภาพซ้ายนะฮะ ก็แค่นั่งคุยกันนะครับ เราจะเห็นว่าฉากในหนังเนี่ย ดูแล้วอุ๊ยไปถ่ายวาติกันเหรอ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ นี่คือโรงถ่าย ซึ่งสามารถทำออกมาได้เหมือนมากนะครับ เช่นกันคนดูนี่คือแบบเนียนเลย ไม่รู้เลย แยกไม่ออก หรือฉากใหญ่ๆ อย่างเช่นที่ การขึ้นเป็นพระสันตะปาปาของโป๊ปเบเนดิกต์ที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เนี่ย โอ้โห แบบอลังการใหญ่โตเหมือนจริงมาก แต่จริงๆแล้วอ่ะท่านพูด คนเล่นน่ะเขาพูดอยู่หน้าจอเงียบเขียวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็เช่นกันนะครับ เป็นโรงถ่ายฮะ มีไมค์ มีจอเขียวๆนะครับ แล้วเขาก็ไปตัดต่อใส่ อุ้ยอลังการเลยเป็นโบสถ์ซิสตีนแชปเปิล นะฮะ ทีนี้หนังเนี่ยพูดถึงอะไร หนังเล่าเรื่องอะไร หนังเรื่องนี้นะครับเล่าเรื่องตอนที่ช่วงตั้งแต่ตอนก่อนที่โป๊ปฟรังซิสจะขึ้นยังเป็นพระคาร์ดินัลอยู่ได้เข้ามาพบพระสันตะปาปาเบเนดิกต์เพื่อขอลาออก เนื่องจากว่ารู้สึกว่า ไม่ลาออกจากการเป็นพระคาร์ดินัลน่ะไม่ใช่ลาออกจากการเป็นพระสงฆ์เนาะคืออยากจะอภิบาลให้มันดีกว่านี้บอกว่าตัวเป็นคาร์ดินัลเนี่ย พูดง่ายๆครับมันก็ต้องไปบริหารน่ะ ท่านชอบที่จะไปอยู่กับคนไปอยู่ตามวัดไปช่วยอภิบาลสัตบุรุษมาขอลาออกจากการเป็นพระคาร์ดินัลแล้วโป๊ปฟังเบเนดิกต์เนี่ยไม่ยอมนะครับ แล้วก็มีการเดินคุยกัน ใน สวนนะครับซึ่ง ฉากแรกที่เปิดมาเนี่ยจะสะท้อนเลยว่าความคิดของโป๊ปเบเนดิกต์กับโป๊ปฟรังซิสเนี่ยไม่เหมือนกัน โป๊ปเบเนดิกต์เนี่ยได้ขึ้นชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วว่าเป็นสายอนุรักษ์นิยมนะครับ แล้วก็เดิมก่อนที่ท่านจะขึ้นมาเป็นโป๊ปเนี่ยท่านอยู่สัมมนกระทรวงแห่งความเชื่อ คือต่อสู้เพื่อความถูกต้องของกฎศาสนาพระศาสนาจักรและกฎความถูกต้องของพระคัมภีร์อย่างแข็งขันมาตลอดจนกระทั่งได้ฉายาว่าร็อตไวเลอร์ของพระเจ้า ร็อตไวเลอร์คือหมาเป็นหมาพันธุ์ดุเลยนะครับเพราะท่านเถียงแหลกลุยแหลกคัดค้านแหลกอยู่นะฮะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยโป๊ปฟรังซิสเนี่ยนะครับมีบางคนเรียกท่านว่าเป็นพระคาร์ดินัลที่แบบ ฝ่ายซ้ายซะเหลือเกินฝ่ายซ้ายหมายถึงว่าไปในทางสังคมนิยมไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์เลยนะครับหมายถึงว่า สนับสนุนสวัสดิการสนับสนุนความเท่าเทียมความช่วยคนจนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วมีความเสรีนิยมกว่าเปิดกว้างกว่าในฉากนี้จะมีการพูดคุยถกเถียงกันของโป๊ปสองคน แบบซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆท่านเคยถกเถียงกันแบบนี้จริงๆหรือเปล่า แต่ว่าท่านได้เอาแนวคิดของโป๊ปเบเนดิกต์เนี่ยมาให้โป๊ปเบเนดิกต์พูดเถียงกับโป๊ปฟรังซิสโดยเอาแนวคิดที่โป๊ปฟรังซิสเคยเทศเคยอะไรมาพูดถกเถียงกันนะครับ พระสันตะปาเบเนดิกต์เนี่ยจะพูดตลอดเลยท่านเนี่ยปณีประนอมกับโลกมากเกินไปหรือเปล่าจะปรับโน่นปรับนี่เห็นเทศเรื่องโอ้โหให้ยอมรับเรื่องโน้นเรื่องนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พระสันตะปาฟรังซิสก็บอกไม่ได้ปณีประนอม แค่ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่แค่ปรับเปลี่ยนวิธีอภิบาลใหม่เท่านั้นเองใช่ไหมครับแล้วบอกโอ๊ยศาสนาจักรมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงหรอก โป๊ปฟรังซิสก็บอกว่าเปลี่ยนตลอดเพราะว่าพระศาสนาจักรเดินทางตลอดเวลานะไม่ได้อยู่กับที่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแนวคิดที่ต่างมุมมองกันเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นการเถียงกันแบบเป็นเอาตายนะครับ ก็ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนังก็จะดำเนินเรื่องไปในเหตุการณ์ที่ว่าย้อนอดีตของทั้งสองคน นะครับว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วก็เน้นหลักไปที่การย้อนอดีตของพระสันตะปาฟรังซิสจนกระทั่งมาถึงจุดสุดท้ายที่ พระสันตะปาเบเนดิกต์บอกกับพระสันตะปาฟรังซิสซึ่งตอนนั้นเขาเป็นคาร์ดินัลเนี่ยว่าท่านจะลาออกนะท่านไม่ไหวแล้วท่านป่วยมากเดินถือไม้เท้าแล้วตาข้างก็จะมองไม่เห็นละ แล้วโป๊ปฟรังซิสก็ตกใจเพราะปกติต้องอยู่จนแบบว่าเสียชีวิตนะครับ แล้วก็มีการถกเถียงกันคุยกัน มีการ สะท้อนในบางฉากของหนังก็จะสะท้อน ความรู้สึกของคนเนี่ย ที่มองโป๊ปเบเนดิกต์ในทางที่ไม่ดีในทางลบ เพราะว่าเห็นภาพลักษณ์ที่เคร่งขรึมหรือว่า ซีเรียสเข้มงวดของท่านนะครับ และโป๊ปฟรังซิสเนี่ยก็จะปวดใจนิดนึงว่าคนเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆโป๊ปเบเนดิกต์เป็นคนใจดีนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะมีฉากหนึ่งซึ่งหนังก็ทำขึ้นมาก็คือโป๊ปชวนกันกินพิซซ่าในอิตาลีนะฮะ แอบกินพิซซ่าอยู่หลังห้องแต่งตัวทำมิสซาในโบสถ์ซิสตินแชเปิลนะครับ ซึ่งฉากเนี้ย ไม่น่าจะมีเหตุการณ์จริงหรอก แต่เขาพยายามจะสื่อเหมือนกับว่าอ่ะโป๊ปเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ กินอาหารธรรมดากันเนี่ยแหละ อย่างที่เรารู้ว่าโป๊ปเบเนดิกต์เนี่ยด้วยความที่ท่านเนี่ยเคร่งครัดกฎระเบียบมาก ในเมื่อกฎบอกว่าโป๊ปต้องกินข้าวคนเดียวอ่ะโป๊ปเบเนดิกต์กินข้าวคนเดียวตลอดจริงๆ ตรงกันข้ามโป๊ปฟรังซิสเนี่ยพอเข้ามาใช่ไหมครับเรารู้ข่าวแล้วท่านลงไปนั่งกินข้าวในโรงอาหารเลยท่านไม่ไปกินข้าวคนเดียวอ่ะ มันก็เลยมีฉากนี้ขึ้นมาว่าโป๊ปชวนกันกินพิซซ่านะชิวๆก็ขำๆคนดูอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมโป๊ปดูกินแบบ ไม่สุภาพเลยเว้ยเอามือหยิบกินยอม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 อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็สะท้อนมาเลยครับว่าโป๊ปเป็นคนธรรมดาเหมือนเรา นะครับ อาจจะมีถูกผิดมีถูกเข้าใจถูกเข้าใจผิด มีข้อที่แบบคน ชอบไม่ชอบปกติทุกอย่างนะครับ ทีนี้ นะครับ นั่นก็คือเล่าเรื่องคร่าวๆของหนังตรงนี้ไป เมื่อเราดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า พระศาสนาจักรของเราเนี่ยนะครับ แม้จะเห็นต่างกัน อย่างเช่นโป๊ปเบเนดิกต์กับโป๊ปฟรังซิสเนี่ยเห็นต่างกัน แต่อยู่ร่วมกันได้ และร่วมปกครองอยู่ด้วยกันซ้อนกันอยู่สองคนอย่างเงี้ย โดยที่ ไม่ได้เกลียดชังขัดแย้งต้องเอากันตายไปข้างหนึ่ง ถึงจะเห็นไม่เหมือนกันก็ตามนะครับ มันจะมีฉากหนึ่งในหนังเนี่ยซึ่งไม่มีจริงหรอก ไม่มีจริงในโลกของความเป็นจริงหรอก แต่ว่าหนังทำขึ้นมาคือเป็นฉากที่โป๊ปเบเนดิกต์โป๊ปฟรังซิสอ่ะชวนโป๊ปเบเนดิกต์เต้นรำ จับเต้นรำกัน เพราะว่าบอกว่าอาร์เจนตินาคนอาร์เจนตินาชอบเต้นรำนะชอบเต้นแทงโก้นะอะไรเงี้ย ภาพการเต้นรำอะครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะที่จะประคองกันถูกไหมครับ แล้วก็ไปด้วยกัน บางทีอาจจะมีคนนึงนำคนนึงตาม แต่มันจะต้องสอดคล้องกันไม่งั้นมันจะเหยียบเท้ากันไม่งั้นมันจะอะไรต่างๆ ก็จะสื่อว่าโป๊ปทั้งสองท่านน่ะถึงจะต่างกัน แต่ก็สามารถร่วมกันอยู่ด้วยกันได้ สามารถร่วมปกครองกันได้นะครับ ทีนี้มันจะมีเหตุการณ์อันนึงนะครับ ที่ผมอยากจะแชร์ในหนังเนี่ย เพราะว่ามันเป็นจุดหนึ่งซึ่งหลายๆคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ไม่เข้าใจ เพราะมันเป็นการย้อนอดีตของประวัติศาสตร์ในอาร์เจนตินานะครับ เป็นเรื่องสมัยที่โป๊ปฟรังซิสยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะครับ แล้วยังเป็น อธิการบ้านเนนเยซูอิตนะครับ ท่านยังเป็นพระสงฆ์ที่มีไฟแรงนะครับ ปรากฏว่าตอนนั้นอาร์เจนตินาเนี่ยเกิดเผด็จการทหาร เกิดปฏิวัติเผด็จการทหารขึ้นมา แล้วเป็นเผด็จการทหาร แอบสูตเลย ห้ามเห็นต่าง ห้ามทุกอย่างนะครับ ใครเห็นต่างเขาจับฆ่าหมดเลย นะครับ แล้วเขาเรียก เหตุการณ์นี้ว่า dirty war คือสงครามสกปรก มันมีการอุ้มฆ่าคนเป็นว่าเล่น นะครับ แล้วมันเหมือนการทำสงครามกับคนในประเทศตัวเองโดยทหาร ไม่ได้ไปทำสงครามกับคนอื่น ทำสงครามกับคนในประเทศตัวเองนะฮะ มีนักศึกษา มี ผู้คนแรกๆก็จะเหมือนทั่วไปที่ว่าคนที่ไฟแรงที่จะออกมาต่อต้านจะเป็นคนหนุ่มสาว นะครับ นักศึกษาต่างๆอะไรออกมาประท้วงมาอะไร หายไปเลย หายไปเฉยๆ บางทีถูกจับบอกว่าเอาไปเหมือนปรับทัศนคติอย่างเงี้ย แล้วก็หายตัวไม่กลับบ้านเลย จนกระทั่ง ในยุคสมัยนั้นนะครับ สงครามนั้นน่ะมีคนตายเยอะมาก แล้วก็มีบรรดาแม่ๆของเหยื่อ พอลูกหายครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันเป็นอีเวนท์ที่สำคัญหนึ่งของการปฏิวัติเนี้ยคือ แม่ครับ ตาพากันออกมาเดินขบวน ลูกฉันอยู่ไหน ตามหาลูกนะฮะ เราจะเห็นว่าเนี่ยเขาจับกันกลางถนนอย่างนี้เลยสมัยนั้นนะครับ ลากขึ้นไปในรถแล้วคนส่วนมากก็ไม่ได้กลับมานะครับ ตอนนั้นพระสันตะปาฟรังซิสเนี่ยก็อยู่ช่วงคาบเกี่ยวนะครับ ทั้งตอนที่เป็นพระสงฆ์ธรรมดาแล้วก็เป็นพระสังฆราช เป็นบิชอปเฉยๆยังไม่ถึงขั้นพระคาร์ดินัลนะฮะ นี่คือตัวอย่างบางส่วนของคนที่หายไปเฉยๆพบศพเป็นบางคนอะไรต่างๆ ก็คือคาดว่าถูกรัฐบาลเก็บเรียบฆ่าตายหมดเลยนะครับ เนี่ยบอกว่าบรรดาแม่เนี่ยเอาลูกๆตอนเด็กๆมาบอกว่าเนี่ย ลูกของฉันหายไป ปรากฏว่าทำไงรัฐบาลทำไงครับ ฆ่าแม่ต่อ ฆ่าแม่บางคนต่อเลยนะฮะ คนหนึ่งซึ่งอยู่ปรากฏในหนังก็คือผู้หญิงคนนี้ เนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ ชื่อว่าดร.เอสเต้เนี่ย เป็นในหนังก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็นเจ้านายเก่าสมัยที่พระสันตะปาปาเบเนดิกต์เนี่ยทำงานเป็นนักเคมีอยู่ ท่านเป็นเจ้านายครับ เป็นเจ้านายลูกน้องกันแล้วต่อมา พระสันตะปาฟรังซิสไปบวช ท่านก็ยังเป็นนักเคมีต่อไป เหตุการณ์เกิดขึ้นในระหว่างที่พระสันตะปาเนี่ยเริ่มเป็นพระสงฆ์เป็น คณะเยซูอิตแล้วเนี่ย คือ ลูกสาวของด็อกเตอร์เนี่ยหายตัว ด็อกเตอร์ก็ดำเนินการ movement เลยว่ารณรงค์เนี่ยร่วมกับคุณแม่ต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะตามหาลูกกลับมา ปรากฏว่าในหนังก็จะมีฉากที่น่าเศร้าสลดนี้ด้วยว่าด็อกเตอร์ก็โดนจับ แล้วก็ถูกโยน คือเอาเขาเอาขึ้นเครื่องบินนะครับ แล้วโยนลงทะเลไปเลย ทำนองจมน้ำตายฉันไม่รู้เรื่อง ไม่มีหลักฐาน ทหารไม่ได้ฆ่า แบบศพลอยเกยตื้นชายหาดอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ เป็นอันหนึ่ง ในเหตุการณ์อีกอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในหนังเนี่ย พระสันตะปาฟรังซิสเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเพื่อนแล้วนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยไม่ทัน นะครับ มีเหตุการณ์อีกอันหนึ่งก็คือว่าบรรดาพระสงฆ์นักบวชเนี่ยที่ทำงานกับคนจนต่างๆ เริ่มถูกเพ่งเล็ง ว่าจะปลุกระดมไหมจะอะไรไหม ถูกสั่งห้ามว่าไม่ให้ไปยุ่ง ไม่ให้ไปช่วย ไม่ให้อะไรต่างๆ มี พระสงฆ์เยซูอิต3ท่านนะครับ ซึ่งถูกจับ ในเหตุการณ์ในหนังเนี่ยจะมีเหตุการณ์นี้โดยที่โป๊ปตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าท่านเป็นเจ้าคณะตอนนั้นเนี่ยท่านพยายามทำทุกอย่างที่ต้องปกป้องไม่ให้ ลูกคณะตัวเองเนี่ยต้องถูกจับหรือถูกฆ่า เพราะตอนนั้นมันน่ากลัวมากจริงๆคือเขาคิดจะฆ่าใครเขาก็ฆ่าทีนี้มันมีเอกสิทธิ์อยู่อันนึงครับว่าห้ามพูดง่ายว่าห้ามแตะต้องคนในพระศาสนจักร เพราะว่าตอนนั้นอาร์เจนตินาก็เป็นประเทศคาทอลิกมันก็มีกฎหมายอยู่ว่าห้ามแบบไปจับพระสงฆ์นักบวชง่ายๆนะมันจะต้องมีกระบวนการต่างหากอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่า เจ้าคณะเยซูอิตจากอิตาลีสั่งมาเลยว่าให้คณะเยซูอิตในอาร์เจนตินาให้งดพันธกิจทุกอย่างก่อน แต่ปรากฏว่ามีอยู่ส่วนหนึ่งอ่ะจุดหนึ่งนะครับที่มีคุณพ่อ สามท่านเนี่ย เขาไม่เชื่อว่า เจ้าคณะจะสั่งมาเขาคิดว่าคุณพ่อ พระสันตะปาปาฟรังซิสตอนนั้นน่ะเป็นเจ้าคณะเนี่ยเป็นคนสั่งเองเพราะว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่มันเป็นเรื่องที่ว่าคนเนี่ยไม่เข้าใจ คือพระสันตะปาเป็นฟรังซิสตอนนั้นนะครับท่านจะเข้าไปคุยกับพวกเผด็จการพวกนี้แหละ เข้าไปพยายามที่จะ พูดง่ายๆว่า ไปคุยอ่ะไปขอว่าจะขอทำภารกิจนะจะอะไรนะเนี่ยคือไม่กลัวเข้าไปขอไปคุยเลยซึ่งบางคนก็มองสองอย่างใช่ไหมครับบางคนก็มองว่านี่ไปประนีประนอมกับพวกเผด็จการกับคนชั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนแต่ทีนี้ความคิดของท่านน่ะ บางคนอาจจะเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่า อุ๊ย ฝ่ายปกครองนี่มันไม่ถูกต้องนะฉันยอมเป็นมรณสักขี แต่ว่าพระมองว่าตอนนั้นท่านมองว่า ไม่ได้ใครจะตายไม่ได้อย่าตายอะไรอย่างเงี้ยลูกคณะจะตายไม่ได้ต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็พยายามไปดิวกับรัฐบาลตอนนั้นน่ะต่างๆเพื่อจะช่วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพูดตรงๆพระสงฆ์สามท่านนี้ก็คือไม่นอบน้อมแหละ ไม่ยอมเชื่อที่จะปิดส่วนตรงนี้เมื่อไม่นอบน้อมเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดอีเวนต์ขึ้นมาในลักษณะที่ว่าถ้าไม่นอบน้อมเนี่ยจะถือว่า ไม่อยู่ในความคุ้มครองหรือในความรับผิดชอบของคณะด้วยเหมือนกันนะเพราะไม่งั้นถ้าผิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะลามมาที่คณะหมดเลย พอมันมีไอ้เรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย ทหารฉวยโอกาสเข้ามาจับเลยว่าอ่ะงั้นตัดขาดจากคณะแล้วใช่ไหมงั้นจับอีก3คนนี้เลย นะครับ ก็ปรากฏว่าใน3คนนี้มีคุณพ่อท่านหนึ่งหนีรอดไปได้อีก2ท่านถูกจับ แล้วถูกทรมานอยู่ถึง5เดือนนะครับ ในเหตุการณ์ในหนังเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปแล้วอ่ะ พระสันตะปาเนี่ยเราจะเห็นคนคนหนึ่งที่แบบว่า ทำอะไรก็ถูกด่าครับ ไปคุยกับทหารให้ก็จะถูกด่าว่ามึงไปเข้ากับไอ้พวกคนไอ้ที่ ทรราชเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะจะช่วยคนเนี่ยก็ ลำบากอีกว่าถูกด่าอีกว่าเอาไปประนีประนอมเหรอทำไมอย่างนั้นอย่างนี้เหรอ ตอนแรกๆพระคุณพ่อทั้งสองท่านเนี่ยก็โกรธที่ถูกจับเนี่ยก็โกรธโป๊ปก็โกรธคุณพ่อฟรังซิสตอนนั้นนะครับ แต่ว่าในเวลาต่อมาคุณพ่อคนหนึ่งก็ได้รู้ความจริงทุกอย่างว่าจริงๆอ่ะท่านพยายามช่วยทุกคนที่ต้องเข้าไปคุยกับเผด็จการพวกนี้ตลอดเวลาเนี่ยท่านพยายามที่จะช่วยเหลือจะมีฉากในหนังที่พระสันตะปาเนี่ยเข้าไปขอร้องว่าปล่อยพ่อสองคนนี้เถอะไปขอ หัวหน้าทหารตอนนั้นน่ะพระทหารนั้นก็ไม่สนใจ นะครับ ก็สุดท้ายก็ช่วยออกมาจนได้แหละแต่ว่าก็มีพ่อคนหนึ่งอ่ะไม่ให้อภัยท่านเลย อันนี้เราเห็นได้ชัดแล้วว่าเหตุการณ์เดียวกันถูกจับพร้อมกันนะครับแต่คนมองเราไม่เหมือนกันนะพ่อสองคนนะคนหนึ่งอ่ะให้อภัยแล้วก็เข้าใจท่านว่าโอเคเข้าใจแหละว่าท่านจะช่วยนะ มีการคืนดีกันกอดกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอีกคนนึงอ่ะจนเสียชีวิตไปแล้วอ่ะคุณพ่อคนนี้ก็ยังโกรธ คุณพ่อฟรังซิส พี่น้องของพ่อคนนี้ก็โกรธอยู่คุณพ่อฟรังซิสอยู่จนทุกวันนี้นะฮะ เราก็จะเห็นว่า โลกมันก็เป็นแบบนี้ครับเราบังคับอะไรใครไม่ได้นะฮะ แล้วนอกจากว่า คุณพ่อฟรังซิสตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นไม่ได้ชื่อฟรังซิสเนาะชื่อคุณพ่อเบโกโยนะครับฟรังซิสเนี่ยมาตั้งตอนเป็นโป๊ปผมขอเรียกพ่อฟรังซิสเพื่อความเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับจะได้ไม่สับสนนะฮะ ท่านไม่ได้ช่วยแค่สองท่านนี้นะครับท่านช่วยอีกหลายคนมากอันนี้เป็นตัวอย่างภาพเนี่ยเป็นตัวอย่างของผู้ที่ถูกคุณพ่อช่วยไว้ในช่วงเวลานั้น แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยช่วยบรรดาเยาวชนนักศึกษาที่ไปประท้วงไปอะไรต่างๆโดยเปิด ศูนย์บ้านเนนะครับว่าอ่ะจัดเข้าเงียบอบรมฟื้นฟูจิตใจเข้ามาเข้ามาเข้ามา เพื่อให้มาหลบรัฐบาลในบ้านเข้าเงียบ แต่ขณะที่เขาเงียบฟื้นฟูจิตใจอ่ะท่านติดต่อกับคนข้างนอกที่จะทำให้นักศึกษาบางคนที่ถูกหมายหัวที่รู้ว่าถ้าออกไปเนี่ยตายแน่ ได้แอบหนีออกไปนอกประเทศ แอบทำอย่างนี้ฮะ ช่วยเนี่ยเป็นร้อยคน นะครับออกไปเป็นร้อยคนเลยนะครับตอนนั้นน่ะซึ่งคนที่เขียนประวัติของพระสันตะปาฟรังซิสก็ระบุเลยว่า คุณพ่อเนี่ย ใช้เรื่องนี้ใช้สถานะของตัวเองเนี่ยซุ่มเสี่ยงที่จะช่วยชีวิตคนนะครับไม่สำคัญหรอกว่าเราไม่ต้องมานั่งเถียงกันหรอกว่าการเมืองเนี่ยใครเป็นผิดเป็นถูกนะ เราจะเห็นเลยว่าพระสันตะปาเนี่ยมองจุดเดียวเลย เราปล่อยให้คนถูกฆ่าตายอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะช่วยชีวิตคนไว้ก่อนนะครับท่านก็ทำเรื่องที่ซุ่มเสี่ยงแหละนะฮะ ที่จะช่วยเหลือทุกๆคนนะครับให้ไปส่วนมากก็จะไปหนีไปอยู่สเปนบ้างอะไรบ้าง เมื่อหลังจากทุกคนรอดชีวิตก็กลับมาพบเจอกับ พระสันตะปาเหมือนก็เขาเรียกอะไรอ่ะก็เป็นความชื่นชมซาบซึ้งจิตใจที่ในอดีตครั้งหนึ่งเคยได้รับความช่วยชีวิตจากพระสันตะปาโดยตรงนะครับ อย่างที่ได้เล่าไปครับว่า มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับได้ มอบสันติสุขคืนดีกันและกันในหนังจะมีฉากอยู่ในพิธีมิสซาเลย ตอนที่มอบสันติสุขแก่กันและกันอ่ะคุณพ่อก็คือเดินเข้ามากอดพระสันตะปาพระนาก็เหมือนกับแบบได้รับการปลดปล่อยในจิตใจที่ว่า ช่วยคนแล้วเนาะแต่ดันโดนโกรธถูกเข้าใจผิด วันนี้รับการอภัยก็เป็นความ ดีใจว่าวันหนึ่งบางครั้งอะครับเรื่องบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอยุติธรรมหรือไม่เป็นธรรมกับเรา บางครั้งพระเจ้าก็ใช้เวลานะครับในการที่จะแบบเยียวยาทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็มีคุณค่าในหลายประการไม่ใช่เป็นแค่การเล่าเรื่องของพระสันตะปาสองคนแต่ได้มีการ สอดแทรกแนวคิด สอดแทรกเรื่องของอุดมการณ์ต่างๆ แล้วก็สอดแทรกในศีลธรรมคำสอนที่ดีด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นว่ากว่าพระสันตะปาปาฟรังซิสจะมาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้อะท่านก็ผ่านเรื่องเจ็บปวด ท่านก็ผ่านเรื่องที่แบบ ตอนนั้นเนี่ยผู้ที่เขียนประวัติคุณพ่อที่อยู่กับคุณพ่อฟรังซิสสมัยนั้นนะเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ ท่านน่ะไม่ยิ้มเลย เพราะว่าตลอดเวลามีแต่ปัญหามีแต่เรื่องมีแต่การต้องช่วยคนมีแต่คนตายอยู่ในประเทศตัวเองอ่ะไม่ยิ้มเป็นปีๆเลยอ่ะไอ้เรื่องช่วงสงครามสกปรกอันเนี้ยนะฮะ จนกระทั่งคนน่ะเข้าใจว่า คนที่มารู้จักท่านช่วงนั้นน่ะแล้วหลังจากนั้นคิดว่าท่านเป็นคนแบบไม่ค่อยยิ้มแต่เราเห็นว่าพอมาเป็นโป๊ปอุ้ยร่าเริงยิ้มตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เห็นว่าบางครั้งในชีวิตคนนะครับเขาผ่านอะไรที่แบบกว่าเขาจะมาเป็นคนอย่างที่เราเห็นเนี่ย เขาได้ผ่านมรสุมผ่านแอกผ่านกางเขน ที่หนักนะครับอย่างมากอย่างไรนะครับไม่ได้ว่าอยู่ๆก็โชคดีมาเป็นบุญวาสนามาเป็นโป๊ปกันง่ายๆนะครับ ก็ฝากหนังเรื่องนี้นะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับก็ลองหาชมใน Netflix นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะฮะ